เออนะเขาให้ก่อนเอา เขาออกมา
มันค่ารถลงมาตีกัน
สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เออ มาเขาโคเขาป่าหาเห็ดขมเด้อจ้าเด้อ มามามาหลุนยายได้เด้อจ้าหมานบ่หมาน ก็ติดตามยายได้เด้อ ครับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับ ทั่วโลกเด้อจ้าเขามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยาย นี่เด้อจ้าเด้อ ไป รุ่นยายเบิงหมานบ่หมานก็รุ่นเบิงเขาว่าเฮ็ดไหวแล้วนี่ล่ะเขาว่ายายก็มา มาไก่อยู่เด้อจ้าเด้อ มาไก่อยู่ ไป
มันออกแค่นี้แหล้ว
เออ
ข้างข้องข้างยังไม่ไปหัวน้ำเนื้อตาทอง
พี่น้องเขาว่ามันไหวได้ล่ะ
ว่าจะได้หลังคาเขาว่ามันออกเขาเก็บมาอยู่
เต้เออเบิ้งมารุ่นเบิ้งพี่น้อง
เรียกแต่ว่าเขาจะไปสืบมองมันซุ่มบ่
<laughs> เอ้ยเจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ ให้ยายมันมันแหน่ เด้อจ้าเด้อ ไปลุย ไปไก่ หาไผหามันเนาะพี่น้องเนาะจะคอยมา เบิง ลุยเบิง เบิงบรรยากาศ มื้อนั้นมาหอดพี่บ่มื้อนั้น ยากใกล้ๆเลย เพิ่นว่ามันไหวบ่ เออ เออ มันไหวจังหวะแล้วพี่น้อง อืม มาลุ่นเบิ่ง เออกวนยายพวมพอสองดอกพี่น้อง พอแล้วจ้า พี่น้อง พอแล้วพอแล้ว อู้ยเหลือหูเหลือตาเขาบ่ ออกจนละ อันนี้แล้วพี่น้อง พอแล้วดอก พออยู่แล้วเด้อจ้า ออกห่างห่างพี่น้องเอ้ย นี่ ออกห่างแห้ง ออกจนเพิ่นเฒ่าจนไหวล่ะ พี่น้องนี่ จนเราออกเฮ็ดล่ะนี่ เอาบ่ได้เลย นี่ เอาไม่ได้เลย เอาเป็นเสื้อเลย เนาะพี่น้องเนาะ ตาทองว่าพอหลายมันเฒ่าเหมือนมาบ่ทัน พี่น้องมันไหวแล้วมันไหวแล้ว มองน้ำน้ำนั่นเฒ่ามันมีน้ำอยู่ตีลงไปเบิ่ง
คลองน้ำที่
เออ
ลงไปได้
ถอยถอยถอยมันไหวหมดเนาะ ใจให้ยายนี่เด้อมื้อนี้ มาใกล้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออ มาทางบ้านช่างนี่แหละจ้า เห็นแต่เขาได้หลายๆมาให้ ได้สามดอกคอรอถ้าเบิ่งรุ่นไปเบิ่ง ไปไปไปเบิ่งกับยายเบิ่งสิหมานอีกบ่สิพ่อได้แกล้งบ่กับตา ถอยทับมาถอยทับมา ได้บ่ได้ก็มาชมบรรยากาศ ยามมันห่อนแห้ง
ยามฝนเป็นยามแดด
ยามฝนเป็นยามแดดเนาะเฒ่า ไป เห็นแต่เขาซาเขาลือ เขาได้
ซาเขาลือแล้วเนาะ
อือ
ซาเขาซาโต้
เออซา
ซาเขาว่าได้ซาโต้ที่แม่ตั้งประดู
บ่เห็นเลยพี่น้อง บ่เห็นเห็ดบ่เห็นเห็ด
พี่น้องเอ้ย ไปไป พอดีพาไปเฮือนก็ไปไปไปบ่พอดอกพี่น้อง ได้กินแหวก็กินไป ได้อยู่ ติ
อยู่เนาะแม่นบ่ เฮ้แล้วก็ลุบๆลองๆเนาะ รถแล่นแบบบุบคล้ายๆว่ามันแตกมันบุบเนาะ
เขาก็เท่ ปูนบางอย่างที่จัง
เมื่อได้ที่พักกันนะ หมูตะผีไปหาป่าบ่ดิ
ทั้ง
นี่ยายว่ามาใหม่
รัตนะตัวนั้น
ยายมา
ปลาปลากระเป๋าอีหยังตะกี้แหม
บ้านหันยานาแซงแล้วออกจากบ้านช้าง
เมืองมูนดิ
หมา
โอ้บ้าน
ไปหาบิดเอาน้ำพวกตองลองแตงแร้งสินะ
นในหมานในเด อ
โอ้
พี่น้องลุยต่อ มาโคกไม้เด้อจ้าเด้อนี่มาบ้านนาแซง
อืมไหนป่านาแซ่
นี่ว่า
มันอายา
เออบ้านอาญาที่
โอ้
บ้านเอาบ้านอาญานาแซงเด้อพี่น้องเด้อนี่ มาจาก ใกล้ ออกมา เอามาลุ้นเบิ่งยายกระตาสิหมานบ่ จะได้โกงไหม มันไปตาออกนี่ก็หญ้าเนี่ยมันบ่ออก มันก็ซุ่มดีอยู่ กำลังหากันละอือละอะ พี่น้องยายดุดมาพอแล้วดอกแรกแหกมัน พี่น้อง นี่โคก บ้านหาดหญ้านี่มาแล้ว ดอกงามๆนี่พี่น้องตาทองพอแล้วสามดอกหมานหมานแล้วจ้า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวปาดเออนี่หมานหมานหมานสามดอกเงี้ยกัน นี่ ดอกใหญ่ๆงามๆนะเท่านี้
เฮ้ย
ปาดขามัน
อู้หูดู
อืม เออ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พี่น้อง นี่ ท้องมันออกมา ปาด
เก็บไปเรื่อยพี่น้องเด้อ
เออยุ่งหลาย นี่จ้านี่
เออดอกต้องสีไข่
นี่เออ ดอกงามๆสิแค่นี้นะเท่าเนาะนี่ มามาแล้วมาแล้วพี่น้อง เออ ว่าแต่สิได้กินเหี่ยวเนาะพี่น้องได้กินเห็ดอยู่ นี่พี่น้อง เอาเก็บเท้าเก็บ อืม พอพออยู่พออยู่
นี่พอเจ็บกิน
ดอนพึ่งออกเลยเนี่ยบ่เห็น หนามันหลาย
เจ็บกิน
เอา
โอ้โหมึงเลย
เก็บ
นี่
เอาเก็บเออดอกงามด้วยพี่น้องอ่า
นี่ มัน
ดอกกำลังแกงเนาะเถา
งามอยู่
เห็นว่าพี่น้องดอกงามๆเก็บ
เขาว่าพี่น้อง
เออ
ยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มเท่าเก้าเท่าเท่าเลย <laughs> งามอยู่พี่น้อง
งามงาม
เก็บ นี่ งามอยู่ เท่างามอยู่เท่า บ่เท่าดอก มานมานเลยจ้ามาเลยจ้ามาจากสามบาท สองบาท มาพี่น้องเนาะ เร็วอีกดอกดอกหนึงแล้วจ้า ดอกงามๆมันแห้งแห้งเนาะ เอา ให้เบิ่งพี่น้องเนื่องจะสอง นั่น พอได้กินได้อยากอยู่เนาะพี่น้องไป หาไปเรื่อยๆ <laughs> ก้มไม่กัน <laughs> พี่น้อง
เอ้ยมันดอก
เออ โอ้ย เห็นมันไหวเดี๋ยวคนพากันมาเนาะ เบิ่งดีๆเบิ่ง โอ้ยนั่น ไปหาไปเรื่อยๆ
ดอกนึง
นั่น
บ่ดอกนึงมันยาที่กบนี่แหละเราไกล
ได้ซ้ำนี่ก็พอใจแล้วเนาะเท้า <laughs> ไป พอดอกหนึ่งนะนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
สองดอกอยู่หั่น
เออเฮ้ยเห็นดอกเดียว
เออเหียงกัน
โอ้ยเนี่ยกันพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยดีอยู่ในตัวนี้ตัวนี้ <laughs> นี่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งเจ็บตัวนั้น
นี่ดอกหนึ่ง สองดอกเฮ้ย
มันแห้งสินะ
เออมันก็แห้งเว้ยมัน
ตกนี้ก็พี่น้องดอกนึง
เฮ้ยเก็บ เอา แห้งที่มันมันแห้งเอาผูด
แห้งเลยพี่
ย่ามแห้ง
ฝนบดินมาใส่บ่
มันบ่แตกละแห้งเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หลีไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ย
แม่เกือบสิบ่เห็นหัวเห็ดเลย
เคลียร์ซะเท้า โอ้ย ให้เท้า
อืม
เอาเก็บเท้า
นกก็ยานี่
โอ้ยอยู่ นี่ อุ้ยมาเด้อพี่น้องมากินบักข้าวเมามาพักผ่อนก่อนเด้อนี่
เอามาแน่นั่น เออโต เอาไปไว้เงี้ยไข่มดแดงนั่นเก็บมานำ
เออ มากินข้าวเมาเด้ออุ้ยโดกกินดีเนาะ ได้อยู่ พอแกงอยู่เนาะพี่น้องบ่แต่สิได้กินแหวก็กินเห็ดคือเก่า
เราโอ้ยเราเก็บได้แก้บักใหญ่หนึ่ง้
อุ ยตาทอง
บ่แม่นน้อยเด้อตาทอง
พอแล้วพอแล้วพี่น้องหมานหมานหมาน ป๊าดพี่น้อง นี่ตาทองเก็บกล้องไว้เด้อพี่น้อง
นี่ตาทองหมัน
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ยนี่หมันแต่ตาทองบ่ตาลอยบ่หมันบ่
นี่ มามามา
ฮะ
โอ้ย
นี่ยังว่าขอลงมา
ยาย
โอ้ยมันออกไปจุ่มเลยตาทองมาถึงหมองมัน
นี่นี่นี่ยายเก็บใส่ก่อนพี่น้องยายเก็บก่อน
นี่ เลี้ยงกันเป็นละเที่ยวเลยเต็มเลย
อ่าเท่า เก็บเก็บเก็บพี่น้องเอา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 
เก็บเลยเก็บเลยพี่น้อง
เอาเอาเก็บเลยพี่น้องมามาเอิญกันมาเก็บหลายตาทองพ่อ
เจ้าปิดโทรศัพท์บ่นี่
เออ ฮะ
เจ้าได้ปิดโทร
อุ้ยตาทองพ่อมาเอิญเหรอ เอิญเพื่อเอาเลยเลยพี่น้องเอาเลย เอาเอาเอา <laughs>
มันเผาไปเห็นได้ดอกมันเหลืองมันต้องดอกมันเหลือง
อืม นี่ตาทองมานมานอุ้ยนี่ได้เถาเมนบ่ อุ้ยบ่แมน นี่มานมานมานเอาเก็บ <laughs> มานมาแล้ว <laughs> โอ้ยว่าจะบ่ว่าแต่สิบ่มานมาหมานตอน เออตอนจะไปเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ตาทองพ่อ พ่อก็เลยเอิ้นกันมาเก็บ โอ้ยนี่ยายเขียวแตกเลยพี่น้องนี่กำลังงามๆเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ พ่ออยู่นะ นั่นเห็นบ่พี่น้องหมานไผหมานมันค่ะสิเป็นของเฮาจะได้ก็เป็นของเฮาคือเก่า
แม่นแล้ว
<laughs> อี แกพออยู่ละดอกนึง ดอกงามๆมันอยู่ในอันนี้ <laughs> แตกระแหงเลยเนาะพี่น้อง น้องแกมาพอคนเดียว สองสามดอกนี่ มาแล้วมาแล้วนี่แตกระแหงเลย นี่ ยายพอสองดอกอีกแล้วจ้า ดอกงามๆ เป็นบ่พี่น้อง รถไฟนอกใหม่ นี่ นี่นี่พี่น้อง
นี่มันจังสี่ของงาม
ให้จากสีสีของเนาะงามๆของคือพี่น้องมันแห้งแห้ง เออ น้องได้สุคนดู มีแต่คนละแกล้งละแกล้งอยู่
ว่าแต่สิกินเหี่ยวเหรอบ่ได้กินเหี่ยว
<laughs> บ่ ได้กินเห็ดตาทองไปใกล้อยู่ไปไปหาตาทองหมู่เฮาบัดนี้
ตะทองกำลังได้
อืม
ตะทองได้อยู่
น้องได้พ่อได้กินได้อยากดูเนาะจ้าเนาะ ได้เห็ด ขมเด้อจ้าเด้อ นี่ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปมาหาเห็ดขมไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ก็ขอบชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้ให้ยายแน่เด้อเป็นกำลังใจให้ยายแน่ถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารัก
สวัสดีครับ
นะทุกคนจุบจุบ
นั่งเหยียดขาจังสิแหละพี่น้อง
ทุกคนติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า